กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame นะวันนี้ก็จะมาสุ่มกาชา Cookie Run Kingdom นะซึ่งเป็นกระแสมานานแล้วนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่มีอะไรเล่นนะฮะ ผมก็ลองมาเล่นดูนะฮะแล้วก็ลองมาสุ่มดูนะฮะ อาจจะมันจะตาลายนิดหน่อยนะแต่ว่า <laughs> ไม่มีอะไรเล่นนะฮะ ต้องลองสุ่มดูนะผมว่าเป็นยังไงนะฮะ แต่คนเล่นเยอะอยู่นะ เออ ไม่มีเกมใหม่เป็นภาษาไทยเล่นเลยครับผมก็ต้องมาเล่นเกมนี้แหละนะฮะ ก็ได้ ผมได้ใส่โค้ดบางโค้ดก็รับได้บางโค้ดก็หมดอายุแล้วนะฮะ ก็ได้มาประมาณ ห้าพันสี่ร้อย โค้ดนะครับผมเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะสุ่มได้หรือเปล่านะมีอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เพชรนะฮะ เนี่ย ไม่รู้ว่าสร้างอะไรยังไงนะฮะถ้าผมไป stream ก็ใครเล่นเป็นก็ไม่แนะนำผมได้นะฮะ ถึงจะเล่นหลังเขาแต่ว่า ก็ให้เพื่อนๆสอนนะใน stream นะ อ่ะตอนนี้ผมจะไปสุ่มก่อนนะฮะว่าตัวเริ่มต้นเขาบอกว่าให้ได้เอสเปรสโซ่กับชะเอมนะฮะซึ่งผมดูการสุ่มไปหาข้อมูลมาหลายๆท่านก็สุ่มได้แต่เอสเปรสโซ่นะไม่รู้ว่าเล่นได้ไหม แต่ว่าเขาบอกว่าให้ได้เอสเปรสโซ่คู่กับชะเอมถึงจะดีมากนะผมเนาะ ไม่พูดเสียเวลานะก็ สุ่มระดับ สูงกันก่อนเลยนะสิบครั้งนะสามพันเพชรนะผม ถ้าไม่ได้สองตัวนี้จะเล่นช้านะเขาว่านะ อ่านี่แม่มดส่งสายตาเครียดแค้นเขาก็บอกว่ามันไม่ให้ตัวละครนะผมเนาะ เออ ถ้าแม่มดส่งสายตาแบบ หวานเยอะเหมือนสายเขียวนะอันนั้นเขาบอกว่าจะมีสิทธิ์ได้ตัวละครนะ สามพันเพชรแรกก็ไม่ได้อะไรเลยครับผม ได้คุกกี้นักกล้ามมานะ ไม่รู้ tier list ของใครใช้ได้บ้างนะอืม ก็ต้องเล่นจริงๆอ่ะถึงจะรู้ว่าตัวไหนดีไม่ดีเนาะ อันนี้ก็ ไปแล้วนะ อ่ะ มีอะไรไม่เอ่ยนะผม แม่มดส่งตาโอ้โหส่งตาพิฆาตนะฮะ ไม่ใช่ส่งตาส สายสวยเยิ้มนะฮะ อ่านี่ก็น่าจะ ไม่ได้อะไรแล้วนะฮะ โอ้โห ทำไมมันโหดร้ายขนาดนี้นะครับผม เฮ้ยตัวระดับแรนะฮะ คุกกี้รสหัวหอม ไม่รู้ดีหรือเปล่านะต้องไปดู tier list เอา อันนี้อ๋อนี่เป็นเศษนะฮะ อันนี้ก็เศษนะฮะ อ๋อถ้าได้เป็นตัวมันจะออกมาแบบนี้ คุกกี้นินจานะสายซุ่มโจมตีนะ เอออันนี้เท่ ผมก็ไม่เคยเล่นนะเพราะว่าตอนแรกผมเปิดมาแล้ว มันเป็นฉากต่อสู้อะไรไม่รู้นะผมลายตาผมก็ไม่ได้ไม่ได้เล่นเลยนะ เออตอนนี้ไม่ไม่มีเกมเล่นแล้วนะ ก็เอาเกมนี้มา stream นะผมเนาะ ถึงจะ stream ช้ากว่าเขานะฮะก็ให้เพื่อนๆที่เล่นมาก่อนคอยบอกผมด้วยนะ <laughs> มาอีกแล้วครับผมเสร็จ ได้ตัวแรตัวเดิมมาฮะตัวเดิมนี้เอาทำอะไรได้มันตัวซ้ำน่าจะเอาไว้อัปเกรดหรือเปล่า คุกกี้หัวหอมเนี่ยเขาหากันหรือเปล่าไม่ทราบนะผม ต้องคอยดู tier list เอานะผม เอาละครับผมเหลืออีกหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งนะฮะ ทำไมมันเกลืออย่างนี้ <laughs> เก็บทรงไหมอยู่เอาอีกครับตาพี่ข้าอีกแล้วผมไม่ได้สีลุ้งเลยนะฮะ โอ้โหอะไรมันโหดร้ายขนาดนี้ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อว่ามันจะเปิดยากเปิดเย็น <laughs> เออ ได้ตัวไหนมาก็ไม่รู้ ตัวอะไรเอ่ยนะฮะ คุกกี้เจ้าหญิง แนวหน้าด้วยนะสายจู่โจมนะอยู่แนวหน้านะ แนวหน้าต้องใช้สายต้องหาสายแท้งนี่เนาะ ไม่ได้อะไรเลยครับผม ไม่ได้อะไรเลย ปะโท ไม่มีอะไรเลยนะฮะ จบข่าวนะฮะได้ตัวเดียว เอานะผม สุ่มอีก สามพัน เพชรนะฮะ ทำไมมันไม่ได้เลยเลยอ่ะผม เนี่ยฮะสายตาพี่คาดอีกแล้วผม เวรกรรมนะฮะ แม่มดแม่งเครียดแค้นอะไรผมมานะผมคนอื่นเขาก็เปิดได้นะผมทำไมของผมมันเงียบเงียบ <laughs> เงียบฉี่เลยแบบนี้นะผมเนาะ คุกกี้รสอะโวคาโดนะ เอาไปทำอะไรได้นะ ตายแล้ว สุ่มแบบนี้ก็เจ๊งสิครับผมต้องไปรีกาชานะครับผมแล้วก็ต้องไปใส่โค้ดใหม่อีกนะผม ตายตายตาย เฮ้ย ไม่มี tier list อะไรดีๆเลยอ่ะ แย่ เฮ้ยคุกกี้พ่อมด ก็ไม่ได้อยู่ในเครือข่าย tier list ที่ดีนะผมเนาะ เฮ้ย ผมมีตัวหนึ่งอ่ะตัวนักฆ่ารู้สึกมันจะแจกคุกกี้โอ้นี่ แนวกระจอกเลยครับผม เออไม่มีเห็นตรง tier list ใครเลยนะผมเนาะ ตายแล้วนะฮะ เจอแต่ของเสียนะของดีไม่มีเลยนะฮะอันนี้เหลืออีกแค่โอ้นิดเดียวเองอ่ะ ไม่ดูเลยฮะ skip ข้ามเลย มาแล้วครับผมตัวแรกนะฮะ น่าจะเป็นคุกกี้อาโวอะไรนะเอสเปรสโซ่ไหมที่เขาหากัน ไม่ใช่นะฮะ คุกกี้รสสมุนไพรนะฮะเฮ้ยตัวนี้ติด top tier ระดับ เอส เอส อยู่นะผมนะ คุกกี้สมุนไพร คุกกี้แครอท ไม่ได้อะผมคือตัวนี้ไม่รู้ดีไม่ดีนะแต่ว่า เขา ขาดอีกห้าร้อยเพชรไปหาตรงไหนดีครับผมเนี่ย อีกห้าร้อยเพชร จะเอาตรงไหนครับผมเนี่ยนะ เป็นกรรม โค้ดก็ไม่มีแล้วนะฮะ เอ้ย แต่มันติด tier list อยู่นะไอตัวตะแกะนะผมนะ แล้วเข้าไปดูตัวละครเรายังไงอะ เล่นไม่เป็นนะผม มี Kingdom Pass ด้วยว่ะ เออ จะหาอีกห้าร้อยเพชร อ๋อได้แค่สามสิบเพชร คงไม่มีนะฮะห้าร้อยเพชร น่าจะเปิดทีละครั้งแหละนะฮะ แล้วจะดูตัวละครเราที่ไหนได้วะเนี่ยนะฮะ แก้ไขกิจกรรมคุกกี้ร้านค้า จัดทีมยังไงนะฮะผม ไม่เป็นไรฮะ สุ่มเลยแล้วกัน สุ่มไปเลยนะจนกว่าจะได้ สิบครั้งเราไม่มีโอกาสได้แล้ว ขาดห้าร้อยเพชรนะผม มา เอสเปรสโซ่ออกหน่อยดิ มันยากอย่างนี้ โอ้โหอะไรนักหนาวะเนี่ย อย่างนี้ถ้าไม่ได้เอสเปรสโซ่ก็สู้เขาไม่ได้ใช่ไหมครับผมก็ผ่านด่านยากนะ เพราะเอสเปรสโซ่มันเป็นโจมตีที่รุนแรงนะ เฮ้ยมาแต่ไม่ใช่สีลุ้งนะผม รสสตรอเบอรี่นะฮะ อ่ะอีกสองครั้ง เอสเปรสโซ่ว่าไง โอ้โห ใจร้าย อดจบนะครับผม ไม่ได้นะฮะได้ tier list ไอตัวหัวเขียวตัวเดียวนะฮะเดี๋ยวผมมาลองเล่นดูสักตาหนึ่งว่าเป็นยังไงนะ สำรวจโลกนะฮะ อ่า โอ้นี่ไงเล่นถึงนี้ก็จะได้แล้วห้าร้อยเพชร ไม่น่ายากเลย <laughs> ตั้งค่าทีมก่อนนะฮะ เนี่ยตัวนี้เป็นตัวรักษาพยาบาลชั้นเลิศเลยนะระดับ tier S เลยนะ นี่ เอาตัวนี้ออกนะผม ลองเอาตัวนี้เข้าไปดูนะ ถอดแนวหลังแล้วลองใช้ตัวนี้ดูนะผม แล้วจะมีนินจาอยู่ไหนนะครับผมคุกกี้นินจาเอ้ยคุกกี้นักฆ่านะ หมดแล้ว ลองเริ่มดูนะครับผม จะเป็นยังไงนะนี่ฮะตัวเนี้ย สาได้มานะถ้าเอสเปรสโซ่มานะผมก็จะเล่นนะถ้าไม่มีเชเอมนะ เชเอมค่อยหาเอาได้เนาะ เนี่ยเวลามันวิ่งผมแม่งลายตานะผม ต้องไม่ดูนะฮะ โอ้โหหิวโคตรดีหิวหมูด้วยนะผม ไม่รู้เล่นได้ไหมนะฮะไอดีนี้ผม เนี่ยอุตส่าห์มีตัวหิวหมูนะ นี่ฮะหิวหมูโคตรดีนะผม เนี่ย เอาละ เจอหัวหน้าใหญ่แล้ว เจอบอส ผมสเวง ลบล้าง debuff ให้และจะค่อยๆเพิ่มพลังชีวิตให้บริเวณต้นกล้าฟื้นฟูพลังชีวิต ฟื้นฟูพลังชีวิต เก้าจุดกว่าสิบวิบริเวณต้นกล้าชำระล้าง debuff ทั้งหมดชำระล้าง debuff ทั้งหมดด้วยนะ เก็บไว้เล่นไหม ผมไม่อยากรีเลยเพราะว่าไอตัวนี้มันรู้สึกว่า มันเป็นตัวฮิวที่ดีอยู่นะ แต่ไม่รู้จะไปไวหรือเปล่า มีตัวฮิวที่ดีแต่ว่าไม่มีตัว damage แรงๆก็จบข่าวเนาะ เอาเป็นว่าขอรีแล้วกันเนาะรีทิ้งแล้วกันนะ ไอ ดี นี้ถ้าไม่อยากให้รี ไอ ดี นี้ก็ใต้คอมเมนต์บอกผมได้นะผมจะได้แบบว่าเอ้ยรู้ว่ามันดีตัวฮิวตัวดีอะไรเงี้ยยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมดูอ่ารับชมคลิปนะสำหรับเปิดกระชาก็ผมเล่นเช้าเขาหน่อยก็มาบอกผมได้นะเดี๋ยวผมก็อาจจะมา stream ตอนช่วง หัวค่ำหน่อยนะยังไงก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะช่อง mtogame นะ ยังไงก็ถ้าไม่ต้องการให้ผมรีดีก็บอกได้นะ ว่าทีมนี้มันสามารถสามารถหาเพชรได้ทดแทนกันได้ครับอะไรเงี้ยว่าไปเนาะยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมด้วยสวัสดีครับผม